คู่เอกครับช่องทรูฟอร์ยูครับวันนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งเอาสวัสดีน้องชายแนะนำตัวคนทางบ้านนะครับ
ครับผมเสาโทอชายาครับ
เราเจอกับคู่ปรับเก่านะ
ครับผม
ชกกันมาสักสี่ห้าเดือนได้ไหม
ได้ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบครับ
วันนี้
ร้อยยี่สิบครับ
เวทเท่าเดิม
ครับ
ไหนลองเล่ามาหน่อยเดี๋ยววันนั้นมันโดนอะไรถึงมันถึงได้แพ้
ยกสี่ไปปลายโดนฮุกซ้ายครับโดนนับแปด
โด ก็เลยราคาก็ถล่มทลายไปเลย
ใช่
วันนี้วางแผนเป็นอย่างดี
ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
จาตุรัสครับ
ไปไงกี่วัน
ก็เกือบสามอาทิตย์ได้ครับ
เกือบสามอาทิตย์คู่ปั้มคู่ซ้อมปั้มกับใครบ้างเห็นว่ามีคู่ปั้มมาใหม่
ก็ มีมีหนึ่งกระบวนครับก็คมตักเนี่ยเพชรเป็นชายเสาเอกเนี่ย
โอ้โห หลายคนเลยนะ
ครับ
เราเป็นมวยประเภท
ก็ฝีมือครับ
อ่า
เข่าก็ได้ครับ
น้องมันบอกว่าถอยจุกจิกปวดหัวชกกับเสาโทเนี่ย
ครับ
นะเราแต่ว่าเราก็มีอาวุธอาวุธอาวุธของเราคืออะไรจุดขายของเราคืออะไร
ศอกครับ
ศอกนะซ้ายหรือขวา
ได้หมดนะ
ได้หมดนะครับเราสูงเท่าไหร่อะ
ร้อยหกห้า
น้ำหนักปล่อยๆของเรา
ห้าสิบเก้าครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบห้าครับ
ล่าสุดเราชกใคร
เพชรปรินครับ
ที่ไหนที่
ภูเก็ตครับ
ภูเก็ตวันนั้นเป็นไงผลงาน
แพ้ครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบครับ
เวทที่เราชอบจริงๆร้อยเท่าไหร่
สิบเก้าอะไรครับ
สิบเก้าหรือยี่สิบมันใหญ่ไปนิดนึงไหม
ก็ก็ได้ก็พอดีครับ
ได้อยู่อ่าและสามไฟต์หลังชนะแล้วก็อีกสองอีกสองไฟต์เป็นไง
แพ้ครับ
แพ้รวดเลยเหรออ๋อนี่แล้วก็กลับมาเกิดวันนี้จะวางแผนยังไงเจอคู่เขามีมุมมีหมัดเราเอาอะไรไปสู้เขาวันนี้
ก็ ต่อยตามเกมครับ
ตามเกมนะ
อ๋อ
สีทรงสีเสื้อวันนี้ที่มุมน่าจะคึกคักกันนะ
ครับ
ทีมงานสั่งว่าไงบ้างวันนี้
ก็ดูมันไม่ดีครับแก้ไปแล้ว
ดูเวทีนะไอ้เสาเอกนี่พี่ใช่ไหม
ครับ
คอยช่วยปรับช่วยอะไรไหมสอนอะไรบ้างไหม
บอกอยู่
บอกอยู่นะบอกอะไรบ้างไหนลองว่า <laughs> บอกเดี๋ยวค่อยว่ากันทีนะอ่ะลูกหลานจังหวัด
ได้ นนท์ครับ
บอกคนนนท์แล้วก็ทั่วประเทศหน่อยแฟนคลับ
ก็วันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวสุดครับก็วันนี้ก็แจ้งแจกได้ครับ
ดูเนื้อตัวหน่อยครับแน่นไม่แน่นนะฮะคู่เอกนะฮะอ่าผู้โดยสารเยอะนะครับโอเคขอบคุณ
ลดไปศูนย์จุดหกนะครับ
เอาน้ำยาเอาน้ำยาล้างตามาป่ะ
มากน้องชายครับผม
มาสามสี่โลครับไฟต์นี้ต่ำต่ำสุดร้อยสิบเก้าทำได้เนาะ
ถ่ายรูปหน่อย ผู้โดยสารเยอะนะครับ
ได้ครับ
เก้าทำได้ครับ
อยากว่างอยากว่างเอาอะไร